ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งวัน โคกเจริญอำเภอสว่าง เสาร์วันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 พี่น้อง เมื่อนี้ควายหลายพี่น้องเมื่อนี้ควายหลายเวียดนามเขาคนไทยทั้งเวียดนาม หลายพี่น้องควายก็หลายคนก็หลายในห้อย ตลาดคึกคักดีพี่น้องตลาดควายช่วงนี้มาแห้งอยู่ นี่ควายพี่น้อง เวียดนามก็มาเวียดนามก็มาซื้อ โอ้พอพันใหญ่ตัวนี้ไหม นี่พี่น้อง พอพันใหญ่
มันอ่านแค่ว่าเดือนหน้านี่ไปงานเกษตรแค่นั้นละ
โอ้
มันอาจสิได้กำไร
เอาไปห้างเสียดิ
อ่านว่าไปงานเกษตรเดือนหน้าพังโฮนน่ะ
เนาะ
ผมก็เลยคิดว่าจะซื้อไว้ 60,000
วันที่ 14งานเกษตรเท่าใดราคาคนจะขายนี่
60,000แม่ 61,500แม่
ราคาขายบ่
เออ
โอ้ให้
ผมก็เลยอ่านว่าไปขายงานเกษตรไหมเอาไปโชว์ตัวงานเกษตรมันสิบ่เป็นนะ
เนาะ เอาไปโซ่ก็ได้ 60,000
ก็เรียกว่าสิซื้อ60,000เขาแบบบรุษ
คนสิขายจักบาทละบัด
61,500
โอ้ ค่ากันอยู่พันเดียว
1,500
1,500เนาะ เวียดบ่ได้ซื้อบ่
เวียดให้55,000
โอ้
แต่ว่ามัน
พอพันเสื่องเป็นบ่นี่ฮะ
เขียวสองเล่มนึงนะครับ
เอ้าเขาจะทายเขียวดิ
ฟันแท้น่ะสองเล่มน่ะ
เท้าไฟอะไรเจ้าของเพิ่นบ่
เจ้าของไทย
ใช่ใด
อุดร
โอ้
ไทยอุดร
ผู้ใดล่ะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ติ
เสียค่ำเสียค่ำ
โอ้ เพิ่นจะมาขายแต่ท่านคนท่านได้ซื้อ
เดี๋ยวนี้ก็160แล้วส่วนสูง
โอ้เลยว่า
160กว่า
แข้งขาบอกไง
เขียวสองเหลี่ยมนึงไหม
ไข่หามมันมีบ่ล่ะ
มีครับมี
บ่ จักไข่
สอง
สองอยู่เนาะ
แต่ว่ามันเป็นบาทนะก็ไปถึงยัง
บ่ โอ้ควายเถิกไงพี่น้อง
เป็นบาท
เนาะไข่หามบาทเนาะแต่ว่าสองไข่อยู่ เสื่องน่ะจะเสื่องเป็นอยู่ดอก แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
มันหูนะมันนะ
พอพัน 61,500 ว่าติ
บอลเขาขายเลย
บอลขายเลย แต่ว่าเขาเจ้าไปตักซื้อ 60,000 เพิ่นเลยบ่ขายให้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักอยู่ไส มาพี่น้องบ่เห็นเจ้าของเพิ่นดอก โอ้ควายหลายมื้อนี้ จ่อกัน
ไปสาวไอ้ที่มันเขียนว่าเอาเนี่ย
เท่าใดแล้วค่ากันอยู่จักบาท โอ้ยผมดอก ค่ากันจักบาท เท่าใดแล้วเพิ่นว่า
1,000พุ่นอ่ะ
ค่าอยู่พันเดียว
ขายอยู่700
700
ตัวละ350มันก็บ่กล้าซื้อเนื้อโลเดียวหัวหน้าเอ้ย ตัวละเนื้อโลได้เห็นบ่
โอ้หมื่นละ 10,300
หมื่นบ่ฮะละ12,000เพิ่นให้12,000
โอ้ 10,200 2,000
เดี๋ยว12,350
สองตัวนี่
เอ้ย20,000
งงเนาะ
สองตัวจนรอดเข้า
24,700เออเพิ่นว่า12,000สองตัวมันได้ขายได้หันสองตัว ห่างค่ำมาเท่าไหร่แล้ว
เพิ่นให้24
โอ้24ค่าจักร้อยเดี๋ยวนี้
บทนั้นนี่คือ ยักษ์ยักษ์สามพันองยักษ์องยักษ์มันเคยข้อแม่องยักษ์ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับตัวละ12,500
12,500
โอ้ยมันขายแล้ว บ่ได้เอาไว้บ่ต้องเอาไว้เอาไว้ต้อง
เอาไว้ติเพิ่นว่า
กัน24,700นี่ขายให้อยู่
24 24 700
24,700
24ได้700 700
เห็นน้องไส้อยู่นี่ซื้อ
24,700สองตัวพี่น้อง อ๋อ
เก้าสี่ซื้อลูกพี่
อู้ตายตายตาย
พ่อขาด
บ่เอาเงิน เงินก็ใส่ถุงยางอะ ถุงยางหัวเด้อเงินเฮียเด้อ ถุงยางเนี่ยใส่ถุงยางเงินแม่แต่ถุงยางอย่าขาดเลยดิ ถุงยางที่ขาด
ใจขนาดนี้ซื้อของ
แม่ลูกเผือก
ลูกเป็นลูกเผือกเนาะ
ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้
ราคาเปิดไว้17,500
17,500นี่เนาะ
17,500
เป็นว่า17,500แต่ว่าเป็นควายลูกเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
มาจากตัวมื้อนี่
มา4 5 6 6ตัวครับ
ขายเบิดล่ะ
ขายเมื่อละเหลือ
โอ้ขายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้ขาย4
ขาย4ควาย6ตัวเหลืออยู่นี่พี่น้อง
เหลืออยู่คมหนึ่ง
17,500เนาะ
ครับ
มองขายหรือมองห้อง
ห้องครับ
ห้องไว้ผมว่าห้องไว้ซื่อๆราคายังลดได้อีก
ก็ร่องน้อยๆ
ห้อยล่มเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
743
743
2214
2214พี่น้องผู้ใดสนใจห้อยล่มค่ำสนดเพิ่นว่า ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาลูกดอนนี่พี่น้องน้ำก็มาเสืออยู่ทั้งพี่น้องทั้ง ตลาดอันโคกเจริญอำเภอสว่าง ควายหลายเด้อพี่น้องวันเสาร์สำหรับหมู่วันเสาร์ สนุกเลือกซื้อ เวียดนามก็ยังซื้อบ่รับบ่อันพี่น้องซื้อตลอดรับซื้อตลอด เอารถพ่วงมายัดเป็นพ่วงคุณ พี่น้อง ห้อยเวียด กำลังลำเลียงขึ้นรถอยู่
ขอซื้อเวียดนามได้ป่ะพ่อ
ซื้อเลยเขาซื้อเลยซื้อต่อเวียดนามเลย เวียดค่ำซื้อต่อเวียดนามบ่เนี่ยฮะ บุกเข้าไปซื้อน้ำเวียดนามเลย นี่บ่โอ้เวียดค่ำมักตัวนั้น เวียดนามซื้อมาไว้แล้วคนไทยมาซื้อต่อแต่ว่าแพงนี่บาทมันบ่ ซื้อต่อเวียดนี่แพงนี่เนาะ
ซื้อตัวเอง
ตัวในเพิ่นเด้ จักบาทละมันซื้อกัน คุณน่ะมาซื้อข้างรถซื้อบ่ล่ะ
ซื้อพ่อซื้อ
ตัวซื้อตัวไหนล่ะ
สวยม้วนม้วน
มาสิหน่อยมือเหิงเลยพี่น้อง เวียดนาม ฟังห้องนี้เวียดนามซื้อเอา มีแต่ของเวียดนามเบิดเลยฟังนี่พี่น้อง
โอ้เวียดนาม
เนาะเวียดนามเหมาเบิดเหรอ มาสาบ่ทันเวียดเด้ ตัวใหญ่ๆงามเวียดนามเหมาเบิดเหรอ เดี๋ยวไว้คนไทยตัวขี้ได้หลายตัวใจจ้อยคนไปขายคนไทย
นั่นเวียดมันก็เอาเหรอ
ดอนี่ตัวงามเนาะ
โอ้เขาอยากได้เองซี่เราไปไว้
บ่ได้แล้วมันบ่ทันเขาเจ้าแล้วเนาะ
ส่งข่าวดีๆ
เนาะ นี่พี่น้องเวียดนามเหมาเบิดเหรอ
เวียดนามเอาเบิด
คนไทยบ่ได้ดอกบ่นี้ควายว่ามันสิเบิดบ่เบิดพี่น้องลังมาเรื่อยๆ ก็ได้เอาไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
เอาไปพิษณุโลก
พิษณุโลกเนาะ โอ้พิษณุโลกก็ซื้อดีพี่น้อง เต็มรถคือกันพิษณุโลกก็บ่แพ้เวียดคือกันเด้
ซื้อแพงพร้อม
บ่ซื้อแพงบ่
ซื้อพี่โลกซื้อแพง
โอ้พิษณุโลกซื้อแพงเนาะ
บ่รู้
เนาะ เต็มรถพี่น้องพิษณุโลกอะไรบ่ได้แพ้เวียด
ซื้อแพงกว่า
เนาะซื้อแพงกว่าเวียดว่าติ เอามาขายพิษณุโลกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อให้แพงกว่า ละบ้านเนาะ
บ้าน
ตลาดนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
มาตลาดโคกเจริญนี่แหละเอามาขายพิษณุโลกเพิ่นว่าซื้อให้แพงกว่าเวียดว่าซั่น
ครับแม่นครับแม่นครับ
เออเนาะ อันนี้เขาจะมาขายให้เป็นพิษณุโลกเนาะ เวียดได้ซื้อถูก
เงินก็ง่าย
เงินก็คล่องพร้อมจ่ายด่วนเลยแม่นบ่
จ่ายเร็ว
โอ้จ่ายเงินสดบ่ต้องรอ
ต่อยังบ่ทันได้ขายอยู่จ่ายเงินรัฐ
บ่
คอยซื้อตามหลังเวียดเอา
โอ้ ตัดโคกกระเบือทั้งโคกเจริญนี่ งัวควายหลายพี่น้องผู้ใดก็เข้ามาขายเพราะว่ามันได้ขายดี เพราะว่าคนเขาซื้อหลายพี่น้องทั้งงัวทั้งควายทั้งในห้าง ทั้งห้อยเวียดแน่ห้อยคนไทยห้อยหยังใน ห้อยเคียงเนื้อพ่อค้า เขามานี่เบิดเลยพี่น้องตลาดโคกเจริญอำเภอสว่าง ตลาดใหญ่เด้พี่น้องใหญ่บ่ได้ แค่ตลาดอื่นเด้ งัวควายหลาย คนซื้อก็หลายพี่น้องมีทั้งในห้างเวียดใต้ห้างไทยพิษณุโลก มันขอนแก่น มาเบิดพี่น้อง มาหุ่มมาร่วมศูนย์ร่วมกันอยู่แถวนี่แหละตลาดโคกเจริญนี่พี่น้อง เหลือเวียดอยู่เนาะ
เหลือเวียดนี่มั้ย
เหลือเวียดอยู่พี่น้องเท่าไหร่ล่ะแม่ลูก
เท่าไหร่ เอา 14,000 นี่ไป
14,000เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่า 14,000
ลูกแม่เด้
แม่กับลูก
ลูกแม่
ลูกแม่อย่างดีพี่น้องเนาะลูกจักตัวเลยเหรอ
ลูกสอง
ลูกที่สองเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่า 14,000ราคาห้องไว้เนาะยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่บ้านนอน เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892พี่น้อง
ลูกแม่นะครับ
ครับลูกแม่เพิ่นว่าห้อยไผ่ทางวานอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาบ่ทันเวียดเนาะเวียดเอาเบิดเลย
ควายเลี้ยงควายเลี้ยงก็มี
โอ้ควายเลี้ยงเนาะ ควายเลี้ยงบ่ได้เลยมื้อนี้เนาะ บ่ทันเขาเจ้ามารอบใหม่เนาะ
นี่มันก็ ค่าน้ำมัน เอามันก็ให้ไปแล้วว่าแม่นหวะ เออไปว่า200
มันก็สิมีหยังก็คิดตรงนี้
Tao từ anh lại trả để cái. Hắn nói tao 36.000.
มันดี
Tao trả 35.
เวียดให้เท่าไหร่ล่ะ ฮะ
มันก็ซื้อมาแล้ว
เวียดให้จักบาทล่ะ
ฮะ
เวียดให้จักบาท
บ่แม่น
แม่ลูก โอ้
โอ้ย
จะได้จักบาทล่ะราคาเพิ่น
จะได้ 7,500แล้วมันให้ 7,200นี่
โอ้ 7,200ตัวใดตัวเดียวบ่
แม่ลูกนี่นะ
17
เศร้า
โอ้บ่ โอ้27จะได้27เวียดให้22
เขาให้มันให้ 7,200 ผมจะได้ 7,500
โอ้ 7,000 โอ้ 7,000
ผมซื้อมาแล้ว
ค่าบ่หลายเนาะ โอ้แต่ว่า27,500ขายได้27พี่น้อง27,500ขายได้ เวียดให้27 7,200บ่ โอ้ เสื้อแต่ลูกมันบ่ จักบาทลูกมันนี่ 7,000โอ้ยพี่น้อง 7,000เพิ่นซื้อกันในตลาด แม่ไปเวียดนาม โอ้ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อขายต่อคือเก่านั่นล่ะแต่เพิ่นซื้อ 7,000 มื้อนึงมันก็ขายแล้วเนาะ ขายมื้อนึงขายไว้ไปยังมันบ่
สองตัวนี่ 14,000 ครับ
โอ้สองตัวนี่ 14,000
ครับผม
นี่พี่น้องบ่ต้องต่อ
บ่ต้องต่อนะครับ
แม่มันไปเวียดนามแล้วนี่ 14,000 อายุ
ตัวนี้ตัวแม่
โอ้ตัวแม่หันตัวผู้เนาะ
ครับผม
สองตัวนี่เพิ่นว่า 14,000ผู้ใดอยากได้โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์ดังล่ะ
061 ครับ
061
180
180
4910 ครับ
4910เป็นควายเถิกหน่อยแม่นางดูหนึ่ง แม่กับผู้ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลย บ่ได้ขายจักตัวลูกเขยมาบ่มื้อนี่
ลูกเขยก็บ่มา
ลูกเขยบ่มา <laughs> ลูกเขยบ่มาบ่ได้ขายเลย
เลยมื้อนี้นะ
โอ้ยบ่มาแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่มานี่สีดไว้
หมู่เขาโอ้สีดซื่อๆบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
เขาให้จักบาทล่ะนี่
ให้
ห่วย
47นี่นะ
จักตัวละ47นั่น
สามตัวนี่
สามตัวนี่ โอ้มาสีดสีไว้แล้วบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ห่วยมันต้องปรับได้เลยปรับเวียดได้เลยเนาะ
สั้นแล้ว
มาสีดให้เสียของเฮาแล้วบ่ซื้อบ่เป็นท่าเด้ ซื้อเด้อซื้อเด้อมาสีดสีไปบ่ซื้อบ่เป็นท่าเด้เนาะ มาหมายไว้แล้วบ่ซื้อบ่ได้เด้ เนาะ
ครับ
คันบ่ซื้อบ่ต้องสีด <laughs> คันสีดแล้วต้องซื้อเนาะ
สีแล้วต้องซื้อ
เออสีดแล้วต้องซื้อแม่มันสีดให้เสียหายทรัพย์สินเฮาบ่ไหวเลยเนาะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เนี่ยบ่เอา นี่พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> สีดสีไว้แล้วบ่ซื้อว่าซั่น <laughs> เฮ็ดให้ของเฮาเสียหายบ่ได้เนาะ อันบ่ซื้อบ่ต้องสีดเนาะ
ครับ
มันยังถูกแม่นบ่
ครับ
เนาะอันนี้ยังสีดไว้แล้วบ่ซื้อห่วย เป็นตะคาเบียดทิ่มได้เนี่ยนะ เฮ็ดให้เสียให้เนาะ มีตำหนิเนาะ บ่ซื้อบ่ต้องฉีด ถ้าฉีดแล้วต้องซื้อแม่นบ่ จังถืก โอ้ นี่พี่น้อง จักบาทล่ะ จักได้จักบาท ตัวนี้ แต่เฉพาะตัวนี้
มันนั่น ขายใส่กัน
โอ้ ขายใส่กัน นั่นบ่ แม่นั่นบ่ โอ้ แม่กับลูกนั่น สามโต
แม่ลูกก็ไม่ซื้อ
อยากได้ 50,000
อยากได้ 50,000 เขาให้เท่าไหร่บัด
เพิ่นให้ 47 เนี่ย
47 ขายอยู่ 3,000 พุ้นน่ะ
พ่อก็บอกว่ายังไม่ขาย
อ๋อ นี่พี่น้อง เพิ่นเสียดสีไว้แล้ว จะได้ 50,000 บ่ได้ เสียดสีไว้มันก็ตำหนิ มีตำหนิแล้วบัดนี้ เสียหายทรัพย์สินเฮาแล้วเนาะ เมื่อนี้ก็เวียดก็ซื้อดีอยู่พี่น้อง เพิ่นเต็มรถแล้วเห็นบ่ เวียดนามฝั่งเฮานั่นเต็มรถแล้ว
ขายจังซี่แหล้ว ผู้หนึ่งเอาควายไป ผู้หนึ่งเอาเงินมานี่แหล้ว
เห็นบ่ เขาเจ้าเต็มรถแล้ว
โอเค โอเค
นี่พี่น้อง เต็มพ่วงหนึ่งแล้ว เต็มแล้ว ยังเหลืออีกอยู่ นี่ ก็ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง ยังจะขึ้นรถอีกอยู่ แต่ว่าคันนี้เต็มแล้ว โอ้ พี่น้องเขาเจ้าซื้อขายก็ดี มือถล่มทลายเลย ตลาดนัดโคกระบือ ทั้งเงินโคกเจริญ เวียดนามบุกพี่น้อง เวียดนามบ่แม่นบุกแบบสงครามโลกเลย บุกแบบสงครามการค้าพี่น้อง ซื้องัว ซื้อควายคนไทย แต่ว่างัวบ่ได้หลายดอก งัวได้ตัวสองตัว แต่ว่าควายเต็มได้หลาย พุ่นแม่นเบิดพี่น้อง ควายเวียดนาม มาซื้ออยู่ทางตลาดโคกเจริญ ซื้อประจำแล้วพี่น้อง เนาะ <laughs> นายฮ้อยเพิ่นว่ารอเงินพี่น้อง เพิ่นซื้อแล้ว ขายแล้ว
กุ้ง กุ้ง กุ้งเฮ้ย อีกุ้ง
ยัง
เจ้าขายยังเนาะ
ขายควายวะ
ควายหรืองัว ขายควาย บ่เคยเห็นขายควายจักเทื่อ ขายเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย เป็นบ้าจังได๋
เป็นบ้าไปซื้อควายมาขาย ขายเวียดบ่ได้เมือง่ายแล้วเจ้า
เมือง่าย ย่านบ่าย 2
บ่าย 2 พุ้นแล้ว แม่ลูกอยู่เนาะ ลูกแม่อย่างดีบ่ ลูก เป็นแม่ลูกพี่น้อง แม่ลูก โอ้ย ลูกแม่ตัวเนาะ เอ้า เวียดคือสีดสีไว้เหรอ
บ่ได้กันครับ
บ่ได้สีดไว้ บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ บ่ให้ครับ
อยากได้หลายปานใดราคาเพิ่น
ขาดกันอยู่ 1,000 ครับ
เท่าใดราคามัน ฮ้องเท่าใด
29
โอ้ จะได้ 29
28,500
28,500
โอ้ มองเอาเนาะ 28,500
บ่ให้ 8,000 แล้ว
โอ้ ผู้นี้บ่ให้ 8,000 ล่ะ เอาคือบ่ขายเพิ่นโลด
เกี่ยวกำไร 500
ให้สูงกว่าเวียดอยู่บ่นี่
ให้เกินเขาหา
โอ้ เกินเวียดอยู่ คือบ่ขายให้ลาวซั่น
มันซื้อมา 28
โอ้ ซื้อ 28 แล้ว
เกี่ยว 500
สิเอากำไรแค่ 500 นึง นี่พี่น้อง เวียดบ่เอา
ก็สิเอาเมียกินต้มน่อง
โอ้ มันใกล้สิออกลูกแล้วบ่นี่
ใกล้แล้ว
ห่วย เพิ่นว่ามันมันเด้พี่น้อง นมไข่แล้ว อันนี้ลูกแม่อย่างดีเนาะ 28,500 มองขายนั่น บ่ต้องต่อ
ให้เพิ่น 8,000 เพิ่นบ่ให้อยู่นี่
โอ้ คนละเครื่อง250บ่ได้บ่
ว่า500เท่านั้นมาไก่เนาะน้องหัน
ฮะ โอ้มาแต่โรงหารพุ่นน่ะ
ผมนึงทางทั่วกับสิ
พุ่นมาค่ากันโทษพุ่นเด้นี่
เพิ่งกัน
เอาคนละเครื่องมีละ250เนาะ
เลี้ยงเนี่ยดอกมันอึดหยาช่วยขี้เรา
10 18 28คนต่อรองกันอยู่พี่น้องเขากำลังต่อเนาะ เอาคนละ250มันละคือแบ่งเครื่องกัน
เอา200ไป
เออสองเออนั่นดิ
ผมก็ต่างคนต่าง
ยายมันห่างกันเด้เนาะ มันให้ดีกว่าเวียดอยู่เนาะ เพิ่นก็ให้ราคาสูงกว่าเวียดอยู่เนาะ ได้แล้วบ่
ให้เพิ่น200
โอ้เอาขายไปเลย ได้กันแล้วพี่น้อง
เวียดเขียดว่าตั้งเวียดซื้อแล้วนะ
เนาะ เวียดเสียดไว้แล้วนี่ละเวียดบ่ซื้อเสียดจะ เสียดแล้วบ่ซื้อเฮ็ดให้เสียของพี่น้องเวียดนามมักเฮ็ดจังซั่นเด้
เฮ็ดให้คนว่า
จะไปว่า100
จักบาทเราเพิ่นจะขายกัน
8,700
8,700เพิ่นให้เท่าไหร่เหรอ
ให้500
ให้500เหรอค่ากันอยู่200
200บ่ได้ขาดกันติดเงี้ยหลาย
โอ้ น่าจ้างยา100เพิ่นสิจ้างเศร้าได้นั่นน่ะ ค่าอยู่รอ200นึง8,200
มีการจ้างยาบ่เด้
อันเจ้าว่าซื้อเขาเจ้าสิจ้างเจ้าเศร้าซื้อได้นั่น บุกหนักเลยพี่น้องจนเต็มรถพาวอแล้วล้อเอาหยังอีกบาทนี่บ่เมื่อ ซื้อจนเต็มรถแล้วยังบ่เมื่ออยู่ พวกมันยังหลายพี่น้องพุ่นน่ะ ปล่อยไปยังหลายเท้าจนเบิดประเทศเวียดนามบ่ยอมหนีมื้อนี้พุ่นน่ะฟังนั่นก็ได้กากซากอยู่แม่นเบิดพี่น้อง รถเจ้าของเวียดนามเบิดเลยซื้อไว้ เต็มรถแล้ว ยังบ่ยอมเมื่ออยู่ เมื่อยามได้ ไอ้บ่ ตลาดหลักเจ็ดก็บ่เห็น ตลาดบ้านน้ำเมืองก็บ่เห็น
อยู่เลยจนนี้
โอ้ยขาดคนเต้นหน้าห้านแม่
2-3 มื้อสดข้าวต้ม
มีแต่ห้อยอยู่เอาผู้เดียวเล่นเต้นเล่นเต้นอยู่บ้านนี่ ว่าสิเบิ่งท่าเป็ดไข่ก็บ่เฮ็ดได้เบิ่ง ไข่
เขาเฮ็ดจังไดเนาะเป็ดไข่เนี่ย
โอ้
ไปยินจะเป็ดไข่
ว่าอย่าท่าเป็ดไข่เนาะเอาว่า ห้อยอันนั้นว่าโอ้เป็ดไข่ <laughs> บ่เห็นเจ้าว่าห้อยเจไปไสวะ โอ้ไข่บ่ติ โอ้ไข่แห้ง
ไข่อยู่เฮือนแน่ก็
นั่นแล้วเขาจะว่าห้อยยุ่นอยู่บ้านเมืองเป็นห้อยหมอป่าเอาผู้เดียวลั่นตันลั่นตันอยู่บ้านนี้อยู่บ้านรักเจ็ดเมื่อวานนี่มันเพิ่งหัดก่อนเมื่อวานก่อนนี่ ห้อยยุ่นบ้านนี่เอาผู้เดียวโอ้ยเสียนหน้าห้านไปใช้เบิดนี่ว่า โอ้เท่าใดเลยราคาเพิ่นนี่ โอ้35,000เนาะ ไปเวียดนามเนาะ มาไปเวียดนามพี่น้องนี่35ว่าซั่นนี่รถเวียดอีกคันหนึ่ง เวียดมาหลายองค์เลยพี่น้องมันองค์เดียวเด้ นี่องค์นี้ให้ได้ยัด เพิ่นว่า35,000ว่าซั่น บักใหญ่ อ่ะ 30,000ขึ้นอยู่นี่ ใหญ่ๆเลย รุ่นบิ๊ก มักอ้วนๆพี่น้องเวียดนามบ่ได้มักหน่อยมักจอยเด้ งัวตัวจอยไปคนไทยอ้วนๆเวียดนามเอาไป บ่ได้คุ้นยากพี่น้องอันนี้ของคนไทยหน่อยเนาะบ่แม่นเวียดไทยต้องเอารุ่นนี้แม่นบ่ <laughs> หอยว่าห้ามมึงบ้าอายบ่ซื้อควาย <laughs> หอยว่าหอยคำ อันนี้ของคนไทยพี่น้องคนไทยเอาแบบนี้ เวียดนามซื้อเอาเบิดละพี่น้องบ่มีดอกอันควายที่อันสิมาถามราคาบ่มีดอกพี่น้องว่าเหลือให้คนไทยเลี้ยง พวกนี้เวียดกวนเอาเบิดละ นี่พี่น้องมีบ่
แม่ลูก
โอ้ยังอยู่เนาะยังรอดเวียดอยู่ ลูกเถิก
ลูกเถิกครับ
มีลูกแรกบ่
ลูกสาม
โอ้ลูกตัวที่สามแล้ว เนาะ <laughs> เพิ่นว่าลูกสามแม่นี่สูงเท่าไหร่แม่นี่
แม่บ่ลอย
135เนาะ
บวก135
35บวกราคาเท่าไหร่ก็
ตั้งไว้35,000
35,000ราคา35,000ราคาต่อได้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์หยังล่ะ
083
083
482
482
3697
3697พี่น้องห้อยซาตีบ่ฮึ
ห้อยโก้
ห้อยโก้บ่ห้อยโก้ห้อยโก้ห้อยโก้ทั้ง <laughs> ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้ออ้วนซื้อเอาเบิดเลยพี่น้อง เวียดนามตัวได้อ้วนเวียดนามไล่ซื้อเอาเบิด จงควายใจจอยไว้คนไทย นี่เขาเจ้ายังบ่พอนี่นำซื้ออีกอยู่
นี่
นี่ฟังนี่
มีแต่เขาบอกไปซื้อดิ
ฟังนี่เวียดนามซื้อเบิดแล้วนี่ ควายเวียดนามมักพี่น้องมักซื้อดีควาย เวียดนามซื้อเอาบ่ได้หน่อยเด้ บ่เหลือดอก คนไทยอย่าว่าสิมาซื้อบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้ามานอนเฝ้าอยู่แต่ดึกพุ่นพี่น้อง นี่แม่นเบิดเลยนี่ ส้นกันซะสูพี่น้องรถเวียดนาม เขาเจ้า ซื้อเอาควายเต็มรถแล้วเขาเจ้าก็ออกเมื่อแล้วบัดนี้ มื้อนี้ควายหลายพี่น้องหลายควายหลายได้หลายมื้อนี้ เวียดนาม ออกไปแล้วพี่น้อง ซื้อประจำทั้งตลาดโคกเจริญวันเสาร์นี่แห้งหลายเวียดนามเขามาซื้อ รถพ่วงเป็นพ่วงพี่น้อง ไปไป นี่จะควายล้วนๆพี่น้องเต็มรถ ขนหนีบ่วดจักเทียหลังไหลเข้ามาเรื่อยๆไป เอ็นท่อวอ คันนี้ก็ จะเต็มเลยพี่น้อง ของเวียดนามไปไปไป ช่วงนี้ก็ว่าควายใหญ่มันแบบเบิดแล้วก็ เหลือแต่ซุ่มซุ่มหน่อยๆพี่น้อง ก็อ้วนอยู่ ควายก็อ้วน ไปไหลไป พี่น้อง มื้อนี้ควายหลาย ควายหลาย มื้อนี้เวียดได้ คันนั้นก็มันเต็มพ่วงเลยพี่น้อง ก็มันเต็มแม่มันก็ลูกเขามายัดอีกพี่น้อง มื้อนี้มันหลายเด้ มื้อนี้หลาย สนุกเอาพี่น้อง ควายหลายมื้อนี้ ตลาดโคกเจริญ พุ้นเพิ่นกำลังไล่ กำลังเอาพ่วงเข้ามาอีก มื้อหนึ่งนี่ออกมื้อละสองพ่วงพี่น้อง สองสามพ่วงพุ้นแหล้ว หลั่งไหลมาตลาดโคกเจริญ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่พี่น้องเอาพ่วงเข้ามาแล้ว แม่มันเต็มแล้ว ควายมันยังเหลือหลายอยู่ ก็พ่วงเข้ามาใส่บาด แม่นเบิดเลยพี่น้อง ของเวียดนามเพิ่นซื้อไว้นี่ นี่ เอาขึ้นรถเต็มรถพ่วงเลยนี่พี่น้องนี่ ออกบ่ได้หน่อยเด้พี่น้อง แต่ละนัด แต่ละนัดนี่ ออกไปนัดละ 100 200 โตพี่น้อง แม่นเบิดละฝั่งทางนี้ ขององค์เวียดเบิดนี่ ทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง ออกมื้อนี้ได้หลายอยู่ ควายหลายพี่น้อง ตลาดโคกเจริญ ควายหลาย เขาเจ้าเอารถพ่วงเขามาพ่วงเอา เต็มพ่วงเลย ไปไปขึ้นไป ลังลำเลียงขึ้นพี่น้อง พี่น้อง เวียดนาม แต่ว่าจ่อยเพิ่นว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ แต่อ้วนเด้อ พี่น้องเกษตรกรเฮา พยายามให้มันกินอาหารดีๆ พี่น้อง อ้วนๆ อ้วนบัดสิลุบทุนเด้บัดเนาะ ฮะ ใส่อาหารหลายๆ ก็บ่ไหว ผู้เลี้ยงก็บ่ไหวเด้อ ผู้ซื้อก็จะได้ซื้ออ้วนๆ พี่น้อง ผู้เลี้ยงก็ ถ้าเลี้ยงอ้วนหลายก็ต้นทุนสูง มาขายราคาถูกก็ขาดทุน จักเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเขาเจ้าก็จะได้ต้องการอ้วนๆ อ้วนๆ พี่น้อง ต้องอ้วนๆ จ่อยเขาเจ้าบ่เอาเด้
โอ้ย อยู่ในระบบดอนบาด
เวียดน้อย เวียดนามเพิ่นรับซื้ออ้วนๆ จ่อยเพิ่นบ่ซื้อ
มัน